อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือระลึกถึงความตายสบายนัก การเจริญมรณสติในชีวิตประจำวัน โดยพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล เรื่องมรณสติแบบต่างๆ หัวข้อที่สาม มีอุบายเตือนใจถึงความตาย มรณสติสามารถเกิดขึ้นได้โดยอาศัยสิ่งเตือนใจที่พบเห็นในชีวิตประจำวัน นอกจากโอกาสหรือเหตุการณ์ต่างๆที่ประสบแก่ตัวเอง ดังได้กล่าวมาข้างต้นแล้ว เรายังสามารถหาสิ่งต่างๆมาเป็นเครื่องเตือนใจตนเองเป็นอาจิน สุดแท้แต่เงื่อนไข หรือมุมมองของแต่ละคนเป็นกุศโลบายที่เหมาะเฉพาะตัว อาจารย์กรรมฐานชาวทิเบตบางท่านเมื่อจะเข้านอน ท่านจะเทน้ำออกจากแก้วจนหมดแล้วคว่ำแก้วไว้ข้างเตียง ทั้งนี้เพราะท่านไม่แน่ใจว่าจะตื่นขึ้นแล้วได้ใช้มันในวันรุ่งขึ้นหรือไม่ กิจวัตรดังกล่าวเป็นเครื่องเตือนใจท่านว่าความตายจะมาถึงท่านเมื่อไหร่ก็ได้ นักเขียนไทยผู้หนึ่งอ่านพบเรื่องดังกล่าวจึงนำมาประยุกต์ใช้กับตนเอง ทุกคืนก่อนนอนเธอจะต้องล้างจานชามให้เสร็จหมด เพื่อให้แน่ใจว่าหากหลับไม่ตื่น จะไม่มีจานชามสกปรกตกเป็นภาระให้ผู้อื่นต้องสะสาง จานชามที่ยังไม่ได้ล้าง จึงเป็นเสมือนเครื่องเตือนใจว่าคืนนี้อาจเป็นคืนสุดท้ายของเธอ บางคนเตือนใจตนเองโดยใช้ลูกหิน ลูกหินแต่ละลูกหมายถึงเวลาหนึ่งสัปดาห์ที่ยังมีชีวิตอยู่ เขาคาดการณ์ว่าน่าจะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่ โดยคำนวณจากอายุค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า ปี จากนั้นก็แตกออกมาเป็นสัปดาห์ เขาอายุ ห้าสิบห้า ปีแล้วจึงคาดว่าน่าจะมีชีวิตเหลืออยู่อีก หนึ่งพัน สัปดาห์ จึงซื้อลูกหินมา หนึ่งพัน ลูก ใส่ไว้ในถังพลาสติกใส ทุกสัปดาห์เขาจะเก็บลูกหินออกมาหนึ่งลูกแล้วทิ้งไป เวลาผ่านไปจำนวนลูกหินก็ลดลง ทำให้เขาเห็นชัดว่าเวลาของเขาเหลือน้อยลงเรื่อยๆ วิธีนี้เตือนใจให้เขาระลึกถึงความตายว่ากำลังใกล้เข้ามา และทำให้เขาเลือกทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเป็นอันดับแรก ไม่หลงเพลินกับสิ่งที่ไร้สาระ แต่ละคนมีวิธีการเตือนใจตนเองไม่เหมือนกัน อันที่จริงรอบตัวเรามีสิ่งต่างๆมากมายที่สามารถเป็นอุปกรณ์ในทางมรณสติ อาทิ อาทิตย์ขึ้นและอาทิตย์ตก ดอกไม้ที่เต่งตูม เบ่งบานและร่วงโรย ใบไม้ที่ผลิบานแล้วร่วงหล่น ในธรรมชาติเต็มไปด้วยสิ่งเตือนใจถึงความไม่จีรังของชีวิต พระพุทธองค์ทรงแนะให้เราพิจารณาชีวิตของเราว่า ไม่ต่างจากฟองคลื่น หยาดน้ำค้าง ประกายสายฟ้า คือเป็นของชั่วครู่ชั่วยาม เมื่อเห็นสิ่งเหล่านี้ควรน้อมมาเปรียบกับตัวเองอยู่เสมอ สี่ ทำกิจกรรมฝึกใจรับความตาย นอกจากการฝึกตายและการถือเอาเหตุการณ์ที่ไม่สมหวังมาเป็นแบบทดสอบ เพื่อฝึกจิตใจของตนเองแล้ว ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากที่ช่วยให้เราสำรวจตรวจสอบความพร้อมของตน ขณะเดียวกันก็เตรียมตัวเตรียมใจไปด้วย ตัวอย่างหนึ่งได้แก่การฝึกปล่อยวางคนรักของหวง โดยเลือกบุคคล สัตว์ หรือสิ่งของที่เราคิดว่ามีความสำคัญที่สุดสำหรับเรามาเจ็ดอย่าง จากนั้นให้ถามตนเองว่าในบรรดาเจ็ดอย่างนั้น หากมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องสูญเสียไป อะไรที่เราตัดใจได้ง่ายที่สุด หลังจากนั้นให้ถามต่อไปเป็นลำดับว่า หากต้องสูญเสียหนึ่งในหกอย่างนั้นไป อะไรที่เราตัดใจได้ง่ายที่สุด หากต้องสูญเสียหนึ่งในห้าอย่างนั้นไป อะไรที่เราตัดใจได้ง่ายที่สุด หากต้องสูญเสียหนึ่งในสี่อย่างนั้นไป อะไรที่เราตัดใจได้ง่ายที่สุด หากต้องสูญเสียหนึ่งในสามอย่างนั้นไป อะไรที่เราตัดใจได้ง่ายที่สุด หากต้องสูญเสียหนึ่งในสองอย่างนั้นไป อะไรที่เราตัดใจได้ง่ายที่สุด กิจกรรมนี้อาจทำให้เป็นรูปธรรมขึ้นโดยการสมมุติถึงสถานการณ์ที่ร้ายแรง อันนำไปสู่การสูญเสียอย่างฉับพลัน เช่น สมมุติว่าเกิดไฟไหม้บ้าน ทำให้เราต้องสูญเสียหนึ่งในเจ็ดอย่างนั้นไป เราจะเลือกตัดอะไรออกไป ต่อมาเกิดแผ่นดินไหว หนึ่งในหกอย่างนั้นเกิดมีอันเป็นไป ถูกทำลายสูญหายไป เราจะเลือกตัดสิ่งใดออกไป ต่อมาเกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำ เรารอดชีวิตมาได้ แต่ต้องสูญเสียหนึ่งในห้าอย่างนั้นไป เราจะยอมเสียอะไรไป ต่อมาเกิดสึนามิ ทำให้เราต้องสูญเสียหนึ่งในสี่อย่างนั้นไป เราจะตัดสิ่งใดออกไป ต่อมาเรือโดยสารเกิดพลิกคว่ำกลางทะเล แม้จะรอดชีวิตมาได้ แต่เราต้องสูญเสียหนึ่งในสามอย่างนั้นไป เราจะยอมเสียอะไรไป หลังจากนั้นไม่นานเราประสบอุทกภัย ต้องสูญเสียหนึ่งในสองอย่างนั้นไป เราจะยอมเลือกเก็บอะไรไว้ และตัดใจทิ้งอะไรไป กิจกรรมดังกล่าวนอกจากฝึกให้เราหัดปล่อยวางเป็นลำดับแล้ว ยังช่วยให้เราตรวจสอบตัวเองด้วยว่า ยังติดยึดอะไรบ้าง และอะไรที่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของเรา บางคนพบว่าตนเองรักหรือห่วงหมายิ่งกว่าพี่น้อง บางคนยอมสูญเสียทุกอย่างแต่ไม่พร้อมจะสละตุ๊กตาคู่ชีวิต บางคนเลือกที่จะสละเครื่องคอมพิวเตอร์คู่ชีพเป็นอันดับสุดท้าย การรู้จักตัวเองในแง่นี้จะช่วยให้เราปรับจิตวางใจกับสิ่งต่างๆได้อย่างถูกต้องเหมาะสมมากขึ้น ขณะเดียวกันก็ทำให้เห็นตัวเองในด้านที่ไม่เคยนึกมาก่อน ทั้งหมดนี้ล้วนมีประโยชน์ต่อการเตรียมใจเผชิญความตายทั้งสิ้น เพราะในที่สุดแล้วเราต้องสูญเสียทุกอย่างไปจนหมดสิ้น และแม้จะยังไม่ตาย ก็ยังต้องพบกับความสูญเสียอยู่นั่นเอง โดยที่ในความเป็นจริง เราไม่สามารถเลือกได้ด้วยซ้ำว่าจะยอมสูญเสียอะไรหรือรักษาอะไรไว้ กลับมาติดตามรับฟังระลึกถึงความตายสบายนัก มรณสติแบบต่างๆในชีวิตประจำวัน จะอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์